หรือไม่ ดูวิดีโอนี้เพื่อหาคำตอบ เด็กชายยืนอยู่หน้าคฤหาสน์ใหญ่โตของมหาเศรษฐี เขามองไปที่ลูกสาวของมหาเศรษฐีที่นั่งอยู่บนรถเข็น เด็กชายชี้ไปที่ลูกสาวมหาเศรษฐีและพูดว่า ผมช่วยลูกสาวคุณเดินได้ ลูกสาวมหาเศรษฐีหันมามองเด็กชายด้วยความสงสัย เธอไม่เข้าใจว่าเด็กชายคนนี้พูดจริงหรือเปล่า พ่อของเธอมองเด็กชายด้วยความไม่เชื่อ แต่เด็กชายยังคงยืนยันคำพูดของตัวเอง เขาบอกว่าเขามีความสามารถพิเศษ ที่สามารถช่วยให้ลูกสาวมหาเศรษฐีเดินได้ พ่อของเธอเริ่มสนใจและถามเด็กชายว่า คุณจะทำได้จริงๆหรือ เด็กชายพยักหน้าและบอกว่า ใช่ผมจะทำให้ลูกสาวคุณเดินได้ พ่อของเธอเริ่มมีความหวัง และตัดสินใจให้เด็กชายลองทำดู เด็กชายเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่าง และบอกให้ลูกสาวมหาเศรษฐีเชื่อในตัวเขา ลูกสาวมหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกประหลาด แต่เธอก็ตัดสินใจเชื่อในตัวเด็กชาย เด็กชายบอกให้เธอลุกขึ้นยืน และเริ่มเดินไปพร้อมกับเขา ลูกสาวมหาเศรษฐีมองไปที่ขาของตัวเอง และพบว่าขาของเธอกำลังสั่น เธอลุกขึ้นยืนและเริ่มเดิน พร้อมกับเด็กชายที่เดินไปพร้อมกับเธอ พ่อของเธอมองดูด้วยความดีใจ แต่แล้วก็มีบางอย่างที่ทำให้เขาตกใจ เด็กชายยังคงเดินไปพร้อมกับลูกสาวมหาเศรษฐี แต่ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไป และกลายเป็นใบหน้าของคนอื่น พ่อของเธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ลูกสาวมหาเศรษฐียังคงเดินไป แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าเด็กชายไม่ใช่คนปกติ เธอพยายามจะหยุดเดิน แต่เด็กชายยังคงจับมือเธอไว้ และพูดว่าคุณจะเดินไปกับผมตลอดไป พ่อของเธอมองดูด้วยความตกใจ และพยายามจะเข้าไปช่วยลูกสาวของตัวเอง แต่เด็กชายหันมาและพูดว่า ไม่ต้องพยายามคุณไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งที่ผมทำได้ ลูกสาวมหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และพยายามจะดึงมือของตัวเองออก แต่เด็กชายจับมือเธอไว้แน่น เขาเริ่มเดินเร็วขึ้น และพาลูกสาวมหาเศรษฐีไปสู่ความมืด พ่อของเธอวิ่งตามไป และพยายามจะช่วยลูกสาวของตัวเอง แต่เด็กชายและลูกสาวมหาเศรษฐีหายไปในความมืด พ่อของเธอถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และไม่สามารถทำอะไรได้ เขามองไปรอบๆ และพบว่าตัวเองอยู่คนเดียว ในคฤหาสน์ที่ใหญ่โตและเงียบสงัด เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัว และพยายามจะหาทางออก แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของลูกสาวตัวเอง ที่กำลังร้องไห้และขอความช่วยเหลือ พ่อของเธอพยายามจะตามเสียงไป แต่เสียงนั้นเริ่มจางหายไป เขาวิ่งไปตามเสียง และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออก และไม่มีเสียงของลูกสาวตัวเองอีกต่อไป พ่อของเธอนั่งลงกับพื้น และร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง พ่อของเธอนั่งอยู่บนพื้น และร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง เขาพยายามจะคิดถึงวิธีที่จะช่วยลูกสาวของตัวเอง แต่เขาก็ไม่สามารถคิดถึงอะไรได้ ความสิ้นหวังและความหวาดกลัวครอบงำเขา เขานั่งอยู่นาน จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามา และพ่อของเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้ง เขามองไปที่ประตู และเห็นเด็กชายยืนอยู่ เด็กชายยิ้มและพูดว่า คุณพ่อคุณตามหาลูกสาวของคุณใช่ไหม พ่อของเธอพยักหน้า และพยายามจะลุกขึ้นยืน แต่เด็กชายพูดว่าไม่ต้องลุกขึ้น คุณจะได้เห็นลูกสาวของคุณเร็วๆนี้ เด็กชายเดินเข้าไปใกล้ และพ่อของเธอก็เห็นลูกสาวของตัวเอง ที่ยืนอยู่ข้างหลังเด็กชาย ลูกสาวของเธอมองดูพ่อของตัวเอง แต่ไม่มีความรู้สึกใดๆในดวงตาของเธอ พ่อของเธอพยายามจะเข้าไปหาลูกสาว แต่เด็กชายห้ามไว้ ยังไม่ถึงเวลาคุณพ่อ เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พ่อของเธอเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น และพยายามจะคิดถึงวิธีที่จะช่วยลูกสาวของตัวเอง แต่เด็กชายก็เริ่มพูดต่อไป คุณพ่อคุณจะได้เห็นลูกสาวของคุณ แต่คุณจะเสียเธอไปตลอดกาล พ่อของเธอพยายามจะเข้าใจคำพูดของเด็กชาย แต่เขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้ เขามองไปที่ลูกสาวของตัวเอง และเห็นว่าเธอกำลังมองดูเขาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า เด็กชายเริ่มหัวเราะ และพูดว่า คุณพ่อคุณไม่เข้าใจอะไรเลย ลูกสาวของคุณไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกต่อไป เธอเป็นของผมแล้ว พ่อของเธอพยายามจะเข้าไปหาลูกสาว แต่เด็กชายห้ามไว้ ไม่คุณพ่อคุณจะไม่ได้เจอเธออีกเลย เด็กชายเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่าง และพ่อของเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เขาพยายามจะหยุดเด็กชาย แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ พิธีกรรมเริ่มเสร็จสิ้น และพ่อของเธอก็เห็นลูกสาวของตัวเอง ที่กำลังเดินออกไปจากห้อง โดยไม่มีความรู้สึกใดๆในดวงตาของเธอ พ่อของเธอพยายามจะวิ่งตาม แต่เขาก็ถูกขัดขวางโดยเด็กชาย คุณพ่อคุณจะไม่ได้เจอเธออีกเลย เธอเป็นของผมแล้ว พ่อของเธอถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และไม่สามารถทำอะไรได้ เขานั่งลงกับพื้น และร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง เขารู้สึกว่าเขาเสียลูกสาวไปตลอดกาล และความหวังสุดท้ายของเขาก็หายไป พ่อของเธอนั่งอยู่ในความมืด และไม่สามารถหาทางออกได้ พ่อของเธอนั่งอยู่ในความมืด และไม่สามารถหาทางออกได้ เขารู้สึกว่าเขาเสียลูกสาวไปตลอดกาล และความหวังสุดท้ายของเขาก็หายไป เขานั่งอยู่นาน จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าเริ่มใกล้เข้ามา และพ่อของเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวอีกครั้ง แต่เมื่อเขาเห็นคนเดินเข้ามา เขาก็พบว่าเป็นคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าคนนี้เดินเข้ามา และพูดว่า คุณพ่อผมมาช่วยคุณ พ่อของเธอพยายามจะเชื่อ แต่เขาก็ไม่สามารถเชื่อได้ง่ายๆ เขามองดูคนแปลกหน้าคนนี้ และถามว่าคุณเป็นใคร คนแปลกหน้าคนนี้ตอบว่า ผมเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยลูกสาวของคุณได้ พ่อของเธอพยายามจะเข้าใจ และถามว่าคุณจะช่วยเธอได้อย่างไร คนแปลกหน้าคนนี้ตอบว่า ผมจะพาคุณไปหาลูกสาวของคุณ และช่วยเธอให้พ้นจากเด็กชายคนนั้น พ่อของเธอเริ่มมีความหวัง และพยักหน้าให้คนแปลกหน้าคนนี้ คนแปลกหน้าคนนี้ยื่นมือให้พ่อของเธอ และพูดว่า มา ผมจะพาคุณไป พ่อของเธอจับมือคนแปลกหน้า และเดินตามเขาไป โดยมีความหวังว่าจะได้เจอลูกสาวของตัวเองอีกครั้ง พ่อของเธอเดินตามคนแปลกหน้า และเริ่มรู้สึกหวาดกลัวน้อยลง เขามองดูคนแปลกหน้าคนนี้ และพยายามจะเข้าใจว่าเขาเป็นใคร คนแปลกหน้าคนนี้เดินนำหน้า และพาพ่อของเธอไปสู่สถานที่ที่ไม่คุ้นเคย พ่อของเธอพยายามจะถาม แต่คนแปลกหน้าคนนี้ก็ไม่ตอบ จนกระทั่งพวกเขาเดินมาถึงประตูใหญ่ คนแปลกหน้าคนนี้เปิดประตู และพาพ่อของเธอเข้าไปข้างใน ข้างในเป็นห้องที่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ คนแปลกหน้าคนนี้พูดว่า ที่นี่คือสถานที่ที่เราจะช่วยลูกสาวของคุณ พ่อของเธอเริ่มมีความหวัง และถามว่าคุณจะช่วยเธอได้อย่างไร คนแปลกหน้าคนนี้ตอบว่า เราจะใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อช่วยลูกสาวของคุณให้พ้นจากเด็กชายคนนั้น พ่อของเธอพยักหน้า และเริ่มรู้สึกหวังว่าจะได้เจอลูกสาวของตัวเองอีกครั้ง คนแปลกหน้าคนนี้เริ่มทำงาน และพ่อของเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวน้อยลง แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของเด็กชาย ที่กำลังพูดว่า คุณพ่อคุณมาได้ไงที่นี่ พ่อของเธอหันไปมอง และเห็นเด็กชายยืนอยู่ข้างหลังเขา เด็กชายยิ้มและพูดว่า คุณพ่อคุณคิดว่าคุณจะช่วยลูกสาวของคุณได้ แต่คุณกำลังจะเสียเธอไปตลอดกาล พ่อของเธอพยายามจะหันไปมองคนแปลกหน้า แต่เขาก็เห็นว่าคนแปลกหน้าคนนั้นหายไป เขารู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวัง และพยายามจะหาทางออก แต่เด็กชายเริ่มหัวเราะ และพูดว่าคุณพ่อคุณไม่มีทางออก คุณจะถูกขังอยู่ในนี้ตลอดไป พ่อของเธอพยายามจะต่อสู้ แต่เด็กชายก็ใช้เวทมนต์ทำให้พ่อของเธอไม่สามารถขยับได้ เด็กชายเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่าง และพ่อของเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียลูกสาวไปตลอดกาล พิธีกรรมเริ่มเสร็จสิ้น และพ่อของเธอก็เห็นลูกสาวของตัวเอง ที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ แต่ลูกสาวของเธอกำลังมองดูพ่อของตัวเอง ด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า พ่อของเธอพยายามจะเรียกชื่อลูกสาว แต่เธอก็ไม่ตอบสนอง เด็กชายยิ้มและพูดว่า คุณพ่อคุณเห็นไหมลูกสาวของคุณ เป็นของผมแล้ว เธอจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก พ่อของเธอพยายามจะร้องไห้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาถูกขังอยู่ในความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง และไม่สามารถช่วยลูกสาวของตัวเองได้ พ่อของเธอนั่งอยู่ในความมืด และไม่สามารถช่วยลูกสาวของตัวเองได้ เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียลูกสาวไปตลอดกาล และความหวังสุดท้ายของเขาก็หายไป เด็กชายเริ่มหัวเราะ และพูดว่า คุณพ่อคุณไม่มีทางชนะ ลูกสาวของคุณเป็นของผมแล้ว พ่อของเธอพยายามจะต่อสู้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เขาถูกขังอยู่ในความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงนั้นเป็นเสียงของลูกสาวของเขา ที่กำลังพูดว่า พ่อ พ่อของเธอหันไปมอง และเห็นลูกสาวของตัวเอง ที่กำลังมองดูเขาด้วยดวงตาที่เริ่มมีความรู้สึก ลูกสาวของเธอพยายามจะพูด แต่เธอก็ไม่สามารถพูดได้ชัดเจน พ่อของเธอพยายามจะเข้าไปหาลูกสาว แต่เด็กชายก็ห้ามไว้ ไม่คุณพ่อคุณจะไม่ได้เจอเธออีกเลย เด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่ลูกสาวของเธอพยายามจะดิ้นรน และพูดว่า พ่อช่วยด้วย พ่อของเธอพยายามจะช่วยลูกสาว และเริ่มมีความหวังว่าจะได้ช่วยเธอกลับมา พ่อของเธอพยายามจะช่วยลูกสาว และเริ่มมีความหวังว่าจะได้ช่วยเธอกลับมา เขามองดูเด็กชายด้วยความโกรธ และพยายามจะต่อสู้กับเขา แต่เด็กชายก็มีพลังที่เหนือกว่ามาก เขาสามารถควบคุมลูกสาวของพ่อได้ และทำให้เธอไม่สามารถขยับได้ พ่อของเธอพยายามจะหาวิธี ที่จะช่วยลูกสาวของตัวเอง เขามองไปรอบๆและเห็นบางอย่าง ที่อาจจะช่วยให้เขาชนะเด็กชายได้ เขารีบคว้าเอาสิ่งนั้นมา และพยายามจะใช้มันเพื่อช่วยลูกสาว เด็กชายเห็นพ่อของเธอทำแบบนั้น และพยายามจะหยุดเขา แต่พ่อของเธอก็สามารถใช้สิ่งนั้นได้สำเร็จ และสามารถช่วยลูกสาวของตัวเองได้ ลูกสาวของเธอเริ่มกลับมาเป็นปกติ และสามารถขยับได้ตามปกติ พ่อของเธอดีใจมาก และพยายามจะพาลูกสาวของตัวเองออกไป แต่เด็กชายก็พยายามจะหยุดพวกเขา พ่อของเธอและลูกสาว ต้องต่อสู้กับเด็กชายเพื่อที่จะออกไป แต่พวกเขาก็สามารถชนะได้ และออกไปจากสถานที่นั้นได้สำเร็จ พ่อของเธอดีใจมาก ที่ได้ช่วยลูกสาวของตัวเองกลับมา เขารู้สึกว่าเขาชนะแล้ว และสามารถปกป้องลูกสาวของตัวเองได้ พ่อของเธอดีใจมาก ที่ได้ช่วยลูกสาวของตัวเองกลับมา เขารู้สึกว่าเขาชนะแล้ว และสามารถปกป้องลูกสาวของตัวเองได้ ลูกสาวของเธอดีใจมาก ที่ได้กลับมาอยู่กับพ่อของตัวเอง เธอรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข และสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ พ่อของเธอและลูกสาว กลับมาอยู่บ้านด้วยกัน และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข พ่อของเธอรู้สึกขอบคุณ ที่สามารถช่วยลูกสาวของตัวเองกลับมาได้ แต่แล้วเขาก็เริ่มคิดถึงเด็กชาย และพยายามจะเข้าใจว่าเด็กชายเป็นใคร และทำไมเขาถึงต้องการลูกสาวของตัวเอง พ่อของเธอพยายามจะหาคำตอบ และเริ่มทำการสืบสวนเกี่ยวกับเด็กชาย เขาต้องการรู้ความจริง และป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ลูกสาวของเธอเริ่มฟื้นตัว และกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ พ่อของเธอดีใจมาก และรู้สึกขอบคุณที่สามารถช่วยลูกสาวของตัวเองกลับมาได้ แต่เขาก็รู้ว่าเขายังต้องทำงาน เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก และปกป้องลูกสาวของตัวเองให้ดีที่สุด พ่อของเธอทำงานอย่างหนัก เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เขาทำการสืบสวนเกี่ยวกับเด็กชาย และพยายามจะเข้าใจว่าเด็กชายเป็นใคร เขาพบว่าเด็กชายมีพลังที่เหนือกว่า และสามารถควบคุมคนอื่นได้ พ่อของเธอรู้สึกหวาดกลัว และพยายามจะหาวิธีป้องกันตัวเองและลูกสาว เขาทำการวิจัยและรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับพลังของเด็กชาย และพยายามจะหาวิธีที่จะต่อต้านพลังนั้น พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มมีความปลอดภัยมากขึ้น หลังจากที่พ่อของเธอได้ทำการป้องกัน และเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้รับข้อความ จากเด็กชายที่บอกว่า คุณพ่อคุณยังไม่ชนะ ผมจะกลับมาอีกครั้ง พ่อของเธอรู้สึกหวาดกลัว และพยายามจะเตรียมพร้อม สำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เขารู้ว่าเขาต้องปกป้องลูกสาว และเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกเขารู้ว่าเด็กชายจะกลับมา และพวกเขาต้องเตรียมพร้อมเพื่อปกป้องตัวเอง พ่อของเธอทำการฝึกฝน และเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม เขารู้ว่าเขาต้องปกป้องลูกสาว และทำทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัย ลูกสาวของเขาก็เริ่มฝึกฝน และเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม เธอรู้ว่าเธอต้องปกป้องตัวเอง และช่วยเหลือพ่อของเธอในการต่อสู้ พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น หลังจากที่พวกเขาได้ฝึกฝนและเตรียมพร้อม พวกเขารู้ว่าพวกเขาสามารถปกป้องตัวเองได้ แต่แล้วพวกเขาก็ได้รับข้อความ จากเด็กชายที่บอกว่า คุณพ่อคุณพร้อมหรือยัง ผมจะกลับมาอีกครั้งในคืนนี้ พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม พวกเขารู้ว่าเด็กชายจะกลับมา และพวกเขาต้องปกป้องตัวเองและบ้านของพวกเขา พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มต่อสู้กับเด็กชาย และใช้ทุกอย่างที่พวกเขามี เพื่อปกป้องตัวเองและบ้านของพวกเขา สงครามเริ่มขึ้นแล้ว และพ่อของเธอและลูกสาว ต้องใช้ทุกอย่างที่พวกเขามี เพื่อชนะสงครามครั้งนี้ สงครามเริ่มขึ้นแล้ว และพ่อของเธอและลูกสาว ต้องใช้ทุกอย่างที่พวกเขามี เพื่อชนะสงครามครั้งนี้ เด็กชายใช้พลังที่เหนือกว่า และพยายามจะโจมตีพ่อของเธอและลูกสาว แต่พ่อของเธอและลูกสาว ก็ไม่ยอมแพ้และต่อสู้กลับไป สงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่ยากลำบาก และพ่อของเธอและลูกสาว ต้องใช้ทุกอย่างที่พวกเขามี เพื่อชนะสงครามครั้งนี้ แต่แล้วพ่อของเธอก็พบว่า เด็กชายมีจุดอ่อน และเขาสามารถใช้จุดอ่อนนั้น เพื่อชนะสงครามครั้งนี้ พ่อของเธอใช้จุดอ่อนนั้น และโจมตีเด็กชายอย่างแรง เด็กชายเริ่มอ่อนแอลง และพ่อของเธอและลูกสาว เริ่มมีความหวังว่าจะชนะ พ่อของเธอและลูกสาว เริ่มโจมตีเด็กชายอย่างไม่หยุดยั้ง และในที่สุดพวกเขาก็สามารถชนะสงครามครั้งนี้ได้ เด็กชายถูกกำจัด และพ่อของเธอและลูกสาว ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ พ่อของเธอดีใจมาก ที่สามารถปกป้องลูกสาวของตัวเองได้ และเขารู้สึกภาคภูมิใจ ที่สามารถชนะสงครามครั้งนี้ได้ ลูกสาวของเขาก็ดีใจมาก ที่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ และเธอรู้สึกขอบคุณพ่อของเธอ ที่สามารถปกป้องเธอได้ พ่อของเธอและลูกสาว ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหลังจากชนะสงคราม พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับความสำคัญของครอบครัวและความรัก พ่อของเธอรู้สึกภาคภูมิใจ ที่สามารถปกป้องลูกสาวของตัวเองได้ และเขารู้สึกขอบคุณ ที่ได้รับโอกาสให้ปกป้องลูกสาว ลูกสาวของเขาก็รู้สึกขอบคุณ พ่อของเธอที่สามารถปกป้องเธอได้ และเธอรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้มีพ่อที่เข้มแข็งและรักเธอ พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกัน อย่างมีความสุขและปลอดภัย และพวกเขาไม่เคยลืม บทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้ พ่อของเธอและลูกสาว ยังคงรักและดูแลกัน และพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป และในที่สุด พ่อของเธอและลูกสาว ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และรักกันตลอดไป บทสรุปของเรื่องราวนี้ เป็นเรื่องราวของความรักและความเข้มแข็ง ของพ่อและลูกสาวที่ต่อสู้เพื่อปกป้องกันและกัน พ่อของเธอได้เรียนรู้ ถึงความสำคัญของความรักและความเข้มแข็ง และเขาได้ใช้บทเรียนนั้น เพื่อปกป้องลูกสาวของตัวเอง ลูกสาวของเขาก็ได้เรียนรู้ ถึงความสำคัญของความรักและความไว้วางใจ และเธอได้ใช้บทเรียนนั้น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อของเธอ เรื่องราวของพ่อและลูกสาว เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงความรัก และความเข้มแข็งของครอบครัว และเป็นเรื่องราวที่จะถูกจดจำตลอดไป และในที่สุด พ่อและลูกสาวก็สามารถใช้ชีวิต อย่างมีความสุขและปลอดภัย โดยไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไป เรื่องราวของพวกเขาจบลง ด้วยความรักและความสุข และเป็นเรื่องราวที่จะถูกเล่าขาน ตลอดไป